โอเคครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว ชุดใหม่นั่นเองนี่คือชุดตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมซึ่งผมก็มาพร้อมกับ นี่ตัวนี้ชุดสายฟ้าตัวใหม่ครับซึ่งก็มาพร้อมกับการแบบว่า เล่นด้วยปืน M60 ตัวใหม่ครับเป็นของเก่าเนาะ top up ประจำเดือนนี้นะครับเป็นทั้ง M60 กระทะแล้วก็ชุดนั่นเองซึ่งกระทะผมไม่แน่ใจนะเพราะผมกดสุ่มเอาไว้แล้ววันนี้ผมมากับเพื่อนฝูงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าวันนี้จะเป็นยังไงขอเปิดไมค์ก่อนนะครับหลังจากนี้ก็คงจะมีเสียงเอียดอาร์เอียดอาร์ดังหน่อยนะ ใครเจอ M60 ขอหน่อยนะจะรีวิว
หึ
ถ้าเจอ M60 บอกด้วย
ถ้าเจอนะ
ถ้าเจอ
จริง
แต่ปืนนี้มันหาไม่ได้ยากเลยขนาดนั้นเนี่ย
ไม่เราไม่ไปทำเราไม่ไปทำงานหรอ
ไปรีบไปไหนแล้ว
เอ้า ก็ใครจะไปรู้ว่าทำงานกี่โมงล่ะ
อ้าวเคยพูดแล้วนี่
กี่โมง
ตีสอง
โอ้โห
แต่ตื่นเที่ยงคืนน่ะ
ดึกเกิน
เอาหน้าใจเย็น
เอาแล้วตอนทักหาพี่นี่คือพี่นอนแล้วเหรอ
อ่าใช่ หลับฝันดีตั้งแต่ตอนบ่าย3 โมงเมื่อวานเนี่ย
อุ้ยเฮียขี้ไม้ดู แอดออกครับ
นอนในดอกครับ ปล่อยโฮเมอร์ยัง
ยัง
หวังพึ่ง skill มากไปเปล่า เออลืมเอา airdrop มา
เออนี่ไงพี่ M60 ใช่ไหม
ไอ้ที่เวลามันต้องไหนอะ
พี่ M60 ไหม
เบอร์สี่ใช่ไหมของคนที่เรียกอะ
ใช่ใช่ใช่มันอัพสามนะเล่นไหม
ไหนอ๋อขอขอบคุณครับ และนี่คือปืนใหม่นั่นเอง นี่
อุ้ยไม้คน
เอา อยู่นี่
เอาจริงดิอ๋อบนบ้านตัวหนึ่ง
อุ้ยตาย
เอา
ไฟไหม้ไม้ไฟไหม้ กูมาโดนไฟไหม้ตาย
เอาอยู่หลังกล้องอยู่หลังกล้อง อุ้ย
พี่อย่าตายนะ
อุ้ยตีหนึ่งปะ
ตีหนึ่งตีหนึ่ง อุ้ยตายมากู
โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยว
ติดไอวอล แม่งวิ่งเร็วจังวะ
แม่งวิ่งเร็วจังวะ โอ้ยโดนโดน
พี่ยังไม่ได้ทานยาเลยเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้ไม่มีไม่มีเถอะ
เดี๋ยว
นี่ลงผิดที่ชีวิตเราเปลี่ยนเลยขนาดนี้เลยเหรอวะ
ตายก่อนตายก่อนคนหนึ่ง
ไม่พี่
เชี่ยเชี่ย เชี่ย
เออ ใช้โฮมเวอร์แล้ว
อ้าว
เฮ้ยมีคนเข้าไปแล้วมีคนเข้าไปแล้วมีคนเข้าไปแล้วเอะ
ขีดเลย มา
อีเหี้ยเหตุการณ์เดิมๆ มๆเหตุการณ์เดิมๆ
เอาอีกแล้วเหรอ
อะไรฮะ
เดิมๆเลย
โอ้โห
โน้ต
โน้ตสู้ๆ
เออโน้ตสู้ๆนะชุบด้วย
โอ้โห
ความหวังหมู่บ้าน
เออจะพยายามแล้วกันครับ
โน้ตสู้ๆโน้ตสู้
ตายนี่
มีคำถามหนึ่งอ่ะจะถาม
โอเค
อืม
คือตอนนี้อัดคลิปอยู่ถ้าเอาไปลงช่อง YouTube จะมีใครโกรธไหมเนี่ย
ไม่โกรธแต่ว่าตอนนี้เราเล่นกากนะจ้าจริงเหรอ
เออน่าอย่างเมื่อกี้ยังเอาชนะได้เลยดูไปอย่างนั้นแหละเล่นสนุกขำๆไปไง
เมื่อกี้คือไง
อันนั้นเมื่อกี้ฟุกใช่ไหม
ตอนนี้เล่นกากไม่น่าอัดนะ
อัดไปแล้วไม่ทันแล้วไม่ได้ต้องการจะ <laughs> ชัยชนะไม่จำเป็น เอาหน้าเราไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรขนาดนั้นอ้าวตายยกตี้แล้วเหรอเพิ่งเห็นนะเนี่ย
แล้วตา แล้วตาเมื่อกี้ก็ไม่อัดเนาะอุตส่าห์ที่หนึ่ง
ก็เมื่อกี้นี้ยังไม่ได้รีวิวชุดเลย ของมันต้องมีอะนะ เอาหน้าไม่
ๆโน้ตอย่าไปทางนั้นเลย
โน้ต 30คน
ตัวไหนได้บ้างเนี่ยตอนนี้
ข้างหน้าน่าจะมีคนนะเมื่อกี้เห็นเงาแต่ หรือเปล่า
โน้ต30คนเองค่ายได้ดิ
โอ้โห
จริง เนี่ย
โอ้
26 คนเนี่ยเสร็จโน้ตหมดเลย
อืมมึงเก่งอยู่แล้วโน้ตเอาเลย
เอาหน้า
กูเชื่อว่ามึงทำได้
จริง
มัน
ไม่ได้กดดันมึง
เขาคาดหวังในตัวคุณ ข้างบนอะข้างบนอะวงชุบอยู่ด้านบน
มันมีคนอ่ะมันวนอ่ะเมื่อกี้เห็นอยู่
เอาหน้ามันไม่ได้ยิงนัดสองนัดตายซะหน่อย
อ่าโอเคโอเคได้ผมจะเชื่อ
เราก็มีปืนเหมือนกันโน้ต
เฮ้ย
เออบัตตาได้สู้ปะ
โอเค
เชี่ย
เครื่องดีดอยู่ข้างหลังเครื่องดีดอยู่ข้างหลังดีดหนีไปเลย
เดี๋ยวนะ
มันมาละมันมา
ไม่ทันครับ
เออ
แล้ว
เออ
โอ้โหงานนี้ตายกี่โมงเนี่ย
คนเดียวปะเนี่ยเดียวปะเนี่ย
ไม่น่า
เครื่องดีดอยู่ข้างหลังพี่เครื่องดีดอยู่ข้างหลัง
ไม่น่านะ
ดีดไปเลย มันต้องใช้ระยะเท่าไหร่ก็ดีดไปเท่านั้นแหละ
ไปแล้ว
ข้างหน้ามีเห็นตี้หนึ่งใช่ไหมเนี่ย
อีกหนึ่งใช่ไหม
ไอ้โน้ต ไอ้โน้ตไอ้โน้ต
อุ้ย
ไอ้โน้ต
อุ้ย
ไอ้โน้ต
ขวาขวาขวาข้างๆมีตู้ข้างๆมีตู้ในเมืองนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ย โอเคโอเคครับ
ตอนดีดไม่ทันได้สังเกต
โอ้ยเยอะเลย
เอาหน้าเป็นตัวตึงเก็บไปเลยมีคนเก็บให้หมดเลย
โอ้
ตู้ครับตู้ครับ
เก็บเดี๋ยวนี้ครับ
เขาบอกว่าเขาเล่นไม่เก่ง แต่ได้ดาวสี่ดวงก่อนคนอื่นเขาอีกนะ
ใคร
เบอร์สี่อ่ะ
เอา เพื่อนแบกทั้งนั้นอะ
เอามาปล่อยเราเฉย อาจะ วงชุบอยู่ใกล้แต่ว่าจะมีคนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
โอ้โหเจ็บ
เมื่อกี้เขายิงกันใกล้ๆตรงนี้ใช่ไหม
ยาวยาว
เฮ้ยเสียงปืนใกล้
อุ้ยคน
โอ้
อุ้ยโน้ตคุณ
เหี้ยเนาะ
มาเลย
คือมึงมีซองมึงไม่เล่นซองบ้างเหรอโน้ต
เออ อะไร
ผมต้องเล่นนะผมต้องเล่นนะ
เออ ต้องเล่นอะจริงต้องเล่นอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ๆเฮ้ยอย่าตายเร็วดิตรงนี้ก็มีคน
เฮ้ย มาตอนไหนวะ ไม่ได้เล่นซองเลยว่ะ
ผมต้องเล่นนะ อัพหนึ่งซะเปล่าไม่ได้ยิง
เออ
เออ
โอ้ยเข้าหัว
อุ้ย-7
บวกสองแต้ม
-4
บอกแปด
อ๋อย
ได้คะแนนดึงเพื่อนแค่แต้มเดียวเองโอ้
บาม damage โฮเมอร์ปะ
damage โฮม damage 29เมื่อกี้ damage โฮมเมอร์
ไปได้
โอเคโอเคเดี๋ยวไปอ่ะนะบายไปทำงานละ
ไปแล้วเหรอ โอเค